นิวบ้านมันรกมากเลยทำไมไม่รู้จักกวาดบ้านน่ะ
มิทีนเธอรู้อะไรไหมตั้งแต่ฉันเกิดน่ะแม่ฉันไม่เคยใช้ฉันทำงานบ้านเลยนะ
เธอก็หัดทำบ้างที
ฉันไม่ทำและอย่ามาบังคับฉันฉันไม่ชอบ
ถ้าไม่ทำก็กลับไปอยู่กับแม่เธอเลย
มิทีนเธอพูดแบบนี้กับฉันเหรอตั้งแต่เล็กจนโตแม่ยังไม่กล้าขึ้นเสียงใส่ฉันแบบนี้เลยนะ
ฉันไม่ใช่แม่เธอจะไปไหนก็ไปเลย
มิทีน
ไปส่งแต่ของไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรทุกวี่ทุกวันฉันไม่มีเงินจ่ายให้เธอแล้ว
ฉันอยากได้อะไรแม่ฉันก็ซื้อให้ทุกอย่างแค่นี้ไม่มีปัญญาจ่ายให้ฉันเหรอ
แม่สวัสดีครับ
เอ้าแล้วนิวล่ะนิวอยู่ไหน
แม่เอาลูกกลับมาเลยงานการก็ไม่ทำขี้เกียจมาก
จะมาว่าลูกฉันแบบนี้นะฉันเลี้ยงมายูไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมเอาลูกฉันไปแล้วต้องเลี้ยงดีๆแกน่ะมันไม่มีปัญญาแค่ลูกฉันคนเดียวแกยังเลี้ยงไม่ได้แกน่ะมันไม่คู่ควรกับลูกฉันไอ้ผู้ชายกระจอก
แม่
นิวลูกลูกแม่เป็นยังไงบ้างลูกโอ้ตายแล้วทำไมโซมแบบนี้ลูก
มิทีนมันใช้หนูกวาดบ้านหนูจะกลับมาอยู่กับแม่
แกใช้ลูกฉันกวาดบ้านแล้วไอ้มิทีนแกไสหัวออกไปจากร้านฉันเลย
เฮ้ยอยู่กันไปเลยสองคนแม่ลูก
ไม่เป็นไรนะลูกอยู่กับแม่นี่แหละไม่ต้องไปสนใจมัน
แม่ขอเงินหน่อยจะไปช้อปปิ้งซื้อของแบรนด์เนมคลายเครียดสัก 2-3 ชิ้น
จ้าจ้าลูกเอาบัตรไปรูดเอาเลยนะ
แม่ทำไมบัตรมันรูดไม่ได้สักใบเลยมันเป็นอะไร
นิวตอนนี้บ้านเราไม่มีเงินแล้วลูกของก็ไม่ได้ขายแถมร้านก็กำลังจะเจ๊งลูกก็มาใช้ตังเปลืองทุกวันอีกแม่ว่าหนูไปหางานทำไม่ลูกไม่งั้นเราอดตายกันแน่เลย
สวัสดีค่ะเจ๊
ทำไมไม่ใส่ยูนิฟอร์มพนักงาน
หนูไม่อยากใส่หนูไม่ชอบมันเชย
นิวเวลาทำงานเอากระเป๋าไปวางไว้ก่อนก็ได้นะ
เจ๊รู้ไหมว่ากระเป๋าหนูใบเท่าไหร่ถ้ามันหายมาเจ๊จะรับผิดชอบไหม
ด้านหลังมีล็อกเกอร์และที่นี่ไม่มีขโมย
หนูไม่วางแล้วเจ๊ก็ไม่ต้องมาสั่งหนูไม่ชอบให้ใครมาบังคับ
ถ้างั้นเธอก็แบกไว้อย่างนั้นแหละแล้วก็ไปเอาของมาเติมทำให้มันเรียบร้อยด้วยล่ะ
แม่ฉันยังไม่เคยสั่งฉันขนาดนี้เลย
นิวพื้นเปื้อนไปเอาไม้ถูมาถูซิ
อะไรอีกเนี่ยยายเจ๊เนี่ย คะเจ๊
พื้นมันเปื้อนไปเอาไม้ถูมาถูพื้น
เอ้าก็ให้แม่บ้านทำสิ
ที่นี่ไม่มีแม่บ้านจ้ะพนักงานทุกคนต้องช่วยกัน
หนูไม่ทำตั้งแต่เกิดมาแม่หนูยังไม่เคยใช้หนูทำงานบ้านสักครั้ง
ถ้าเธอไม่ทำฉันจะหักเงินเธอเอาไปถู
แม่
ใครใช้ลูกฉันถูพื้น
ฉันเองมีปัญหาอะไร
ฉันเลี้ยงลูกมายังไม่เคยให้ลูกทำงานบ้านเลย
มาทำงานก็ต้องทำตามที่นายจ้างบอกแล้วเป็นอย่างนี้ลูกเธอจะไปทำงานที่ไหนได้
เธอเนี่ยมันใจร้ายใจดำเกินมนุษย์ใช้ลูกน้องเยี่ยงทาส
ถ้าเธอจะพูดแบบนี้เธอก็เอาลูกเธอกลับไปเลยให้ทำอะไรก็ไม่ทำสักอย่างที่ไหนเขาจะรับก็เชิญไปเลย
ฉันก็ไม่ให้ลูกฉันทำงานกับเธอหรอกไปลูกกลับบ้าน
นี่แหละนะเขาบอกว่าพ่อแม่รังแกฉัน
เธอเดี๋ยวขอดูนิดก่อน
ได้สิทางนั้นเลย นี่หล่อนลิปเมลินดาที่เธอได้ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่เลยนี่แหละเขาบอกว่าเป็นลิปติ้นเนื้อนุ่มเหมือนบัตตี้ครีม
บัตเตอร์ครีมอย่าไม่ใช่บัตตี้ครีม
เด็กพวกนี้หัวเราะเสียงดังไม่มีมารยาท
ร้านนี้มีตัวทดลองด้วยเหรอฉันจะลองทาดู เป็นไงหล่อนฉันสวยไหม
สวยมากเลยอย่ะเหมือนครูกายแก้วเลย
หัวเราะเสียงดังอีกแล้ว แบบนี้ต้องจัดการ
เธอทาเบอร์ 03หรอ เหมาะกับเธอดีนะ
ใช่ ฉันจะเอาสีนี่แหละ ฉันชอบ
นี่พวกหนู หัวเราะเบาๆหน่อย ฉันไม่มีสมาธิเลือกแฟบ
ขอโทษค่ะคุณป้า
ฮะ มิทีน
เอ๊ะ
ว้ายตายแล้วหญิงแม่
ลูกมาทำอะไรที่นี่ แล้วทำไมต้องทาปากสีชมพู
ผมพาแฟนมาซื้อเครื่องสำอางครับ
ใช่ค่ะคุณแม่
แล้วลูกทาปากสีชมพูทำไม
มิทีนเขาลองลิปให้หนูค่ะ เขาเป็นแฟนที่ดีมากเลยนะคะ ทำเพื่อหนูทุกอย่างเลย
โอ๊ยงั้นก็แล้วไปอย่าเสียงดังกันนะลูก เดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่า ไม่มีมารยาทพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ครับแม่ เฮ้ยเกียบแล้วสนี
ทุกคนวันนี้เงินเดือนออก ใครมีหักอะไรบ้างแจ้งมาเลยนะคะ คนแรกมาเหมียวมาเลยจ้า มารับเงิน
ของหนู15,000ค่ะ ไม่มีเบิก ไม่มีขาด ไม่มีลาจ่ายเต็มค่ะ
เคจ้ะ15,000จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเหลือพี่พีคค่ะ พี่พีคมารับเงินค่ะ
เอ้าทำไมเหลือแค่พี่แล้วชมพู่ไม่ได้หรอ
หนูเบิกหมดแล้วพี่
เอ้าหรอ มาแล้วค่ะ เบิกไปแล้ว10,000เหลืออีก10,000ค่ะ
โอเค 10,000ครบค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอดีเลยวันนี้จะไปดูหมอลำ
เจ๊คะ
ว่าไงจ๊ะ อย่าบอกนะว่าจะมาเบิกเงินน่ะ
ใช่ค่ะเจ๊ หนูขอเบิกล่วงหน้าได้ไหมคะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเจ๊ ช่วงนี้มันหมุนไม่ทันจริงๆค่ะเจ๊
แล้วถ้าเจไม่ให้เบิกอ่ะ จะโกรธเจไหม
แล้วแต่เจ๊เลยค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้หนูอาจจะไม่ได้มาทำงานนะคะ เพราะไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถ
เอาเท่าไหร่
เอาสัก8,000ก็ได้ค่ะ เกรงใจเจ๊
8,000นี่เกรงใจแล้วเหรอ เอา
ขอบคุณค่ะเจ๊
มะเหมี่ยวทำไมวันนี้มาทำงานสายล่ะ เลยเวลาไป10 นาทีเลยนะ
ขอโทษค่ะ รถมันติด
มะเหมี่ยวเอาตะกร้าไปเก็บให้หน่อย
ค่ะ
มะเหมี่ยวเดี๋ยวช่วยไปแนะนำสีผมให้ลูกค้าหน่อยจ้ะ
ค่ะ
มะเหมี่ยวเป็นอะไร
ก็ปกตินี่ค่ะ เจ๊กลับก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามมาแต่เช้าค่ะ
พนักงานร้านนี้ห้ามด่าห้ามว่าสรุปใครเป็นเจ้านายใครเป็นลูกน้องเนี่ย เอ้ามะเหมี่ยวทำไมเมื่อวานไม่มาทำงาน
ก็ฝนมันตก
นี่คือเหตุผลเหรอมะเหมี่ยว
ถ้าหนูมาหนูก็เปียก จะให้หนูทำงานแบบเปียกหรือไง แล้วถ้าหนูไม่สบายขึ้นมา ก็ทำงานไม่ได้อีกปะ
ถ้าฝนตกทั้งอาทิตย์น่ะก็จะไม่หยุดงานทั้งอาทิตย์เลยเหรอแล้วหยุดไปก็ไม่โทรมาบอกเลยสักนิด
โทรศัพท์แบตหมดที่บ้านไฟดับไม่ได้ชาร์จ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ลงเป็นเมื่อวานขาดงานแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้ให้เจ๊หักเงิน
อะไร ทำไมต้องหักเงิน ปกติที่ร้านก็มีวันลาให้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
วันลาก็มีแต่ว่าใช้สิทธิ์ได้สำหรับคนที่ลาแบบมีเหตุผล
แล้วของหนูมันไม่มีเหตุผลตรงไหน ก็ฝนมันตกไง ก็บอกอยู่เนี่ย กฎบ้าบอแบบนี้ไม่มีใครทำงานด้วยได้หรอก
เอ้าถ้าทำไม่ได้ก็เชิญออกค่ะ
หักก็หัก
นิวเช้าแล้วลูกตื่นไปอาบน้ำไปโรงเรียนเร็ว ชมพู่ตื่นได้แล้วไปล้างจาน
จ้ะแม่
แม่เห็นกระเป๋านักเรียนหนูไหม ชมพู่เธอยังไม่แต่งตัวอีกเหรอ
หนูเพิ่งตากผ้าให้พี่เสร็จ เพิ่งได้มาล้างจานเนี่ยจะเสร็จแล้ว
พี่เป็นนักเรียนดีเด่น เป็นประธานนักเรียน แต่จะไปโรงเรียนสายเพราะเธอเนี่ยเหรอ
เสร็จแล้วพี่นิวไปแล้วไปแล้ว พี่นิวหนูมาแล้วหนูเสร็จแล้ว
วันหลังไปส่งหนูก่อนนะแม่ ไม่ต้องรอชมพู่
เห็นไหมพี่ต้องมาเสียเวลารอทำอะไรชักช้า นิวนิวทากันแดดหรือยังลูกอ่ะลูกอ่ะกันแดดเคียนโนตทาหน้ากับทาตัวพกไปด้วยลูกเผื่อไปทาที่โรงเรียนอ่ะลูกอ่ะ
ไปแล้วนะแม่สายแล้ว สวัสดีค่ะ
แม่หนูยังไม่ได้ทากันแดดหนูหมด
ไม่ต้องทาหรอกพี่เขาสายแล้วไปรีบไป
หนูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
แม่ วันนี้หนูได้เกียรติบัตรด้วยนะ วิชาภาษาอังกฤษหนูได้คะแนนเยอะที่สุดในชั้น
แบบนี้ต้องได้รางวัลแล้วแหละ
หนูได้รางวัลเยอะจนไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะงั้นรางวัลของหนูรอบนี้แม่ซื้อให้น้องเลยก็ได้ เพราะว่าน้องยังไม่เคยได้รางวัลอะไรเลยอะ
จะเอาทำไมเรียนก็ไม่เก่งสอบก็ได้คะแนนน้อย เดี๋ยวแม่ไปสั่งอาหารโปรดของลูกให้นะจ๊ะเย็นนี้เราฉลองกันนะคะลูก
ดีใจด้วยนะพี่นิว
ขอบใจนะ กันแดดหมดใช่ไหมอ่ะพี่ให้กันแดดเคียโนตไปใช้นะ
เย้ขอบคุณนะพี่นิว
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเย็นนี้จะได้ฉลองกัน
ชมพู่เติมของน่ะเช็ดฝุ่นด้วยนะฝุ่นมันเยอะ
จ้าแม่
แม่หนูอยากเข้ามหาลัยเนี้ยแม่ว่าหนูจะสอบได้ไหม
ก็ลองสมัครดูสิลูกแม่เรียนเก่งยังไงก็สอบเข้าได้อยู่แล้ว
งั้นถ้าหนูสอบได้อะแม่ไปซื้อบ้านที่นั่นให้เป็นรางวัลหนูเลยนะ
ได้สิจ้าลูก
พอปีหน้าน้องเรียนจบอะจะได้ไปเรียนที่เดียวกับหนูจะได้อยู่ด้วยกันเลย
มันสอบเข้าไม่ได้หรอกลูกน้องมันโง่จะตายมหาลัยนี้เขาเอาแต่คนเก่งๆเรียนจบม.6 ก็ให้มันช่วยแม่ขายของอยู่บ้านนี่แหละจะไปเรียนให้มันเสียเงินเสียเวลาทำไม ชมพู่ไปซื้อข้าวให้พี่เขาหน่อยตื่นขึ้นมาพี่ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลย
จ้าแม่
สวัสดีค่ะเจ๊พรน้องตังลูกสวัสดีเจ๊พรสิลูก
สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องตังโตขนาดนี้แล้วเหรอลูกอยู่ป.ไหนแล้วลูก
ป.3 จะขึ้นป.4 แล้วค่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวเองนะลูกเรียนเก่งๆนะจะได้เหมือนพี่นิวทั้งสวยทั้งเก่งเป็นประธานนักเรียนเลยนะ
ลูกสาวเจ๊พรนี่เก่งมากเลยเนาะคนเป็นแม่คงจะภูมิใจน่าดูเลย
ก็มีลูกสาวคนนี้แหละเป็นหน้าเป็นตาให้แม่ไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังเก่งทุกอย่าง
เดี๋ยวเจ๊พรหยิบกันแดดเคียโนตให้หน่อยกล่องนึงจ้า
เอาทาหน้าหรือทาตัวจ๊ะ
เอ้ามีทาตัวด้วยเหรอ
ใช่แบบทาตัวเขาออกมาใหม่เลยอ่ะอันนี้กันแดดหน้าแล้วก็เอากันแดดตัวไปลองซองนึงนะ
พี่นิวข้าวได้แล้วค่ะ
นี่น้องชมพู่ลูกสาวคนเล็กของเจ๊พรหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะน้าพีค
คนน้องนี่คนละเรื่องกับพี่เลย น้องตังว่างๆมาให้พี่นิวติวให้นะลูกนะจะได้เก่งเหมือนพี่นิว
ได้ค่ะ หนูอยากเก่งและสวยเหมือนพี่นิว
พี่นิวตี 1แล้วทำไมยังไม่นอน
พี่จะอ่านหนังสือ เดี๋ยวสอบเข้ามหาลัยไม่ได้อะ
ค่อยอ่านก็ได้พรุ่งนี้ยังต้องไปโรงเรียนแต่เช้าอีก
ไม่ พี่จะต้องสอบเข้ามหาลัยนี้ให้ได้ พี่จะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง
แม่หนูสอบติดมหาลัยแล้ว
มหาลัยนี้เหรอ ฉันนึกว่าแกจะสอบได้มหาลัยดังๆเหมือนพี่แก ไม่ต้องเรียน มาช่วยแม่ขายของอยู่ร้าน
แม่แต่หนูอยากเรียน
เรียนก็ไม่เก่งจะเรียนไปทำไม และมหาลัยแค่นี้จบไปจะไปทำงานอะไรได้
คนเขาเรียนกันเยอะเลยนะแม่จบมามีงานทำทุกคนเลย
แกไปแล้วใครจะช่วยแม่ขายของ แม่แก่แล้วนะ
แต่หนู
คิดเอาแล้วกัน แกจะทิ้งให้แม่ขายของอยู่บ้านคนเดียวเหรอ จิตใจแกทำด้วยอะไร
สวัสดีครับคุณแม่
โจ๊กเกอร์มาพอดีเลยลูก นี่พี่โจ๊กเกอร์ ลูกชายร้านวัสดุก่อสร้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องชมพู่
แกเรียนจบต้องแต่งงานกับพี่เขา ผู้ใหญ่เขาคุยกันไว้แล้ว
แม่แต่ว่า
คนที่แม่หาให้น่ะมันดีแล้ว แกน่ะยิ่งซื่อบื้อ ถ้าปล่อยให้ไปหาเองไม่รู้จะไปเอาใครมาเป็นลูกเขยให้ฉัน
หนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
โจ๊กเกอร์มานั่งก่อนลูกมา
ครับคุณแม่
เดี๋ยวตอนเย็นนี้กินข้าวด้วยกันนะลูกนะ
แม่ชมพู่
นิวลูกสุดที่รักของแม่
พี่นิว
คิดถึงจังเลยแม่ ชมพู่
นี่พี่โจ๊กเกอร์แฟนน้องชมพู่
อุ๊ย สวัสดีค่ะพี่โจ๊กเกอร์ แหมชมพู่ไปแอบมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่ไม่เห็นรู้เลย
เนนิวครับ
มิทีนมาพอดีเลย นี่มิทีนเพื่อนหนูค่ะแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ เป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะ แล้วพ่อแม่ทำงานอะไร
พ่อผมเป็นนักธุรกิจอสังหาครับ
ลูก เป็นเพื่อนกับน้องนิวเหรอ ไม่ใช่เหรอมั้งแม่ว่าต้องเป็นแฟนกันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ตายแล้วแม่ลืม แม่เอาเคียโนซองฟ้ากับซองม่วงมาฝาก
โอ้โหแม่ มาตั้งไกลก็ยังเอามาด้วยเนาะ
ก็แม่กลัวลูกแม่ไม่สวยไง
อะไรล่ะครับนี่นิว
เซรั่มไฮยากับเซรั่ม boost ผิวของเคียโนตเราใช้อันนี้แหละประจำ เธอลองไหมเดี๋ยวเราแบ่งให้
ดีนะ
ช่วงนี้เรียนเป็นยังไงลูกไม่ค่อยเห็นโทรหาแม่เลย
ก็ยุ่งนิดหน่อยตามประสาดาวมหาลัยที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแหละแม่
ทั้งสวยทั้งเก่งลูกสาวแม่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย อยากได้อะไรไหมจ๊ะ
หนูอยากได้ BM สักคันเอาไว้ขับมาเรียนน่ะแม่ มิทีนอ่ะเขามีตั้งเฟอร์รารี่เลยนะ แม่จะให้ดาวมหาลัยอย่างหนูอ่ะเดินมาเรียนเหรอ
ได้สิลูกก็แค่ BM เองจิ๊ดจิ๊ด
เย้